เฮ้สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง whitesand ศูนย์ศูนย์สอง กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีหัวข้อสำคัญที่จะช่วยให้เราได้เรียนภาษาฟินนิชได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม นั่นก็คือการอ่านแล้วก็การออกเสียงนั่นเอง ภาษาฟินนิชเนี่ยอาจจะฟังดูยากนะคะ แต่จริงๆแล้วเขามีหลักการการออกเสียงที่ตรงไปตรงมามากเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเข้าใจพื้นฐานการออกเสียงก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถออกเสียงได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะขอเกริ่นก่อนนะคะ ไม่ใช่ครูนะคะแล้วไม่ได้เก่งภาษาฟินนิชอะไรนะขนาดนั้นนะ อยากจะแนะนำหรือว่าอยากจะมาแชร์ความรู้ที่เราได้เรียนที่นี่แล้วเพื่อว่าจะเป็นแนวทางหรือว่ามีประโยชน์กับคนที่กำลังเรียนภาษาฟินนิชอยู่ตอนนี้นะคะ ภาษาฟินนิชเนี่ยจะมีตัวอักษรทั้งหมด ยี่สิบเก้า ตัวนะคะ ซึ่งจะมีภาษาอังกฤษพื้นฐานประมาณ ยี่สิบหก ตัว บวกกับ ruotsalainen O Ä แล้วก็ Ö ส่วนมากแล้ว ruotsalainen O เนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้นะ จะมีอยู่ในภาษาสวีเดนเยอะ แต่ Ä กับ Ö จะมีบทบาทสำคัญในภาษาฟินนิชมากที่สุด การออกเสียงสระในภาษาฟินนิชจะไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าจะออกเสียงตามตัวอักษร จะไม่มีการเปลี่ยนเสียงนะ อย่างเช่นอ่ะก็คือ R พยัญชนะภาษาฟินนิชเนี่ยก็ค่อนข้างตรงไปตรงมามากๆเลยนะคะ แต่พยัญชนะที่ต้องระวังที่สุดนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะ R R ความกระดกลิ้นตัว R เนี่ยนะคะ เขาจะมีความสำคัญกับภาษาฟินนิชค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อนๆสามารถพูดตามได้นะคะ R R ฝึกบ่อยๆนี่นะคะ ก็จะทำให้ออกเสียงได้เองนะคะ ในภาษาฟินนิชเนี่ยเขาก็จะมีการออกเสียงควบสระด้วยนะคะ อย่างเช่น R E อ่านว่า I A E อ่านว่า A O E อ่านว่า โอย อีกเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจนะคะ ก็คือการเน้นเสียงในภาษาฟินนิชนั่นเอง ซึ่งจะเน้นหนักในพยางค์แรกของคำเสมอนะ ไม่ว่าจะเป็นคำสั้นหรือว่าคำยาวนั่นเอง คำว่า Suomi ก็แปลว่า Finland นะคะ เราจะมาออกเสียงพร้อมกันนะคะ ซุ โอ มิ ลองอ่านว่าซุโอมิ จะอ่านง่ายมากเลยนะคะ Suomi เขาจะเน้นที่พยางค์แรกนะคะ พูดตามนะคะ Kiitos ก็แปลว่าขอบคุณ ก็จะออกเสียงเป็น kiitos เห็น e สองตัวไหมคะ Kiitos ออกเสียงได้ยากหน่อยนะคะ แต่ว่า kiitos คุณอ่านแบบนี้เนี่ยจะง่ายมากๆเลยนะ Suomi แล้วก็มาอ่านตามว่า Suomi เราจะมาดูตัวอักษรและเสียงพื้นฐานกันนะคะ อย่างเช่น R ออกเสียงว่าอะ เช่น auto แปลว่ารถนั่นเอง A ออกเสียงว่าเอ เช่น me แปลว่าเรานั่นเอง E ออกเสียงว่าอี เช่น kivi ก็แปลว่าหิน O ออกเสียงว่า O เช่น koti บ้าน อู ออกเสียงว่า อุ เช่น musiikki แปลว่าเพลงนั่นเอง อือ ออกเสียงว่า อือ เช่น hymy ก็แปลว่ารอยยิ้มนั่นเอง แอ ออกเสียงว่า แอ เช่น mä ก็คือฉันนั่นเอง เออ ออกเสียงว่า เออ อย่างเช่น söpö ก็คือน่ารัก Auto me kivi koti musiikki hymy mä söpö เก่งมากๆเลยค่ะ ในภาษาฟินนิชเนี่ยก็จะมีการออกเสียงที่ซ้ำกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ อย่างเช่นคำว่า kissa เห็นไหมคะว่าจะมี s สองตัวนะ kissa kissa ก็จะแปลว่าแมว ถ้าเกิดว่าไม่มี s สองตัวนะคะ อ่านแบบว่าผิดเนี่ย kisa ก็จะแปลว่าการแข่งนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราอ่านผิดเนี่ย ก็จะแปลเป็นความหมายหนึ่งได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงซ้ำและเสียงยาวเนี่ยจะมีผลต่อความหมายของคำนั้นนะคะ ต้องระวังจุดนี้เลยทีเดียว เราจะมาออกเสียงประโยคที่เราใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ อย่างเช่น Hei mitä kuuluu สังเกตนะคะว่ามี u สองตัวนะคะ Hei mitä kuuluu ซ้ำ Hei mitä kuuluu Hei mitä kuuluu สวัสดีสบายดีไหม ประโยคที่สอง Kiitos hyvää ก็จะแปลว่าขอบคุณสบายดี Kiitos hyvää Kiitos hyvää เห็นไหมคะว่าจะมี e สองตัวนะคะ ตัว a จะมีสองตัว เราก็ hyvää ขอบคุณสบายดีไหม เก่งมากๆค่ะ มาฝึกสองคำยากกันนะคะ หนึ่ง Karjalan piirakka ขนมปังข้าวไร มาสะกดตามกันนะคะ Karjalan piirakka อ่านควบกันสิ Karjalan piirakka เห็นไหมว่าจะมี e สองตัวนะคะ จะมี โกสองตัว อย่าลืมให้ความสำคัญกับโกสองตัวกับ e สองตัวด้วยนะคะ เอา Karjalan piirakka เก่งมาก คำต่อไป Hernekeitto Hernekeitto ก็คือซุปถั่วนั่นเอง มาสะกดตามกันนะคะ Hernekeitto Hernekeitto ให้ความสำคัญกับ T ด้วยนะคะ Hernekeitto เก่งมากๆค่ะ คลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆอยากจะบอกว่าการที่เราเข้าใจหลักการออกเสียงตัวอักษร Aakkoset เนี่ยนะคะ เป็น part สำคัญในภาษาฟินนิชเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอจะทำให้เราเนี่ยเก่งมากขึ้นเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของทรายหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ประโยชน์กับคลิปนี้ไปนะคะ อย่าลืมเข้ามาติชมกันได้นะคะ ว่าคิดเห็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะ Me nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka! บ๊ายบาย.